ผมมีปัญหาว่าที่ว่าธรรมชาติของจิตนั้นผุดพองเหมือนประภัสสรอยู่ แล้วได้เศร้าหมองเพราะกิเลสมันจรมา แต่พอก้าวไปดูที่สระน้ำหรือที่ธารน้ำไหล ไอ้น้ำส่วนข้างบนมันใสดี แต่มันก็มองลงไปก็มีตะกอนอยู่ข้างล่าง ก็อดคิดถึงสภาพจิตไม่ได้ว่า ไอ้ในส่วนลึกของจิตนี่มันคงจะมี ไอ้ความเศร้าหมองอยู่ แบบที่ ก้นสระหรือที่ท้องของลำธาร ก้าวก็เลยทำให้ลังเลใน คำกล่าวหรือบาลีประโยคนี้ ว่ามันจะผุดพองอยู่ตลอดเวลาหรือเปล่า
นี่เขาหมายความว่าธรรมชาติของน้ำนั้นไม่มีตะกอน น้ำกับตะกอนไม่ใช่สิ่งเดียวกัน ที่ดูที่ตัวธรรมชาติของน้ำคือไม่มีตะกอน มันก็ใสไม่ขุ่นมัว นี่พอตะกอนเข้ามาโดยวิธีใดก็ตามเถอะไอ้น้ำนี่ก็ขุ่นมัวไปพักหนึ่ง จนกว่าจะปราศจากตะกอน ที่จะสงสัยว่าไอ้ตะกอนนี่มันเป็นสมบัติ ติดตัวของจิตมาหรือเปล่า มันก็ตอบว่าไม่ใช่เป็นคนละเรื่องกัน อุปกิเลสที่เป็นคนละเรื่อง กับจิต แต่ว่าอุปกิเลสนี่มีหน้าที่ ที่จะเข้าไปรบกวนจิต ทีนี้จิตชนิดนั้นก็ยังอยู่ในสภาพที่อาจจะถูกรบกวนได้ ไม่ได้อบรมเข้มแข็งให้เข้มแข็งให้เฉียบขาดเป็นบรรลุมรรคผล จิตนั้นยังอยู่ในวิสัยที่รบกวนให้เศร้าหมองได้ ถ้ามันมีปัจจัยของกิเลสของอะไรมาเกิดขึ้นรบกวนจิตนี่มันก็เศร้าหมองได้ จนกว่ากิเลสจะออกไป ทีนี้เรามาอบรมจิตชนิดนั้นน่ะ ให้มันเข้มแข็ง ยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นขนาดที่เรียกว่าถึงระดับสูงสุด มันก็สามารถรักษาความเป็นประภัสสรไว้ได้ ไม่ว่ากิเลสชนิดไหนจะเข้ามา มันสู้ได้ มันก็ไม่สูญเสียความเป็นประภัสสร เช่นจิตที่อบรมถึงขนาดที่บรรลุพระอรหันต์แล้ว จะมี เหตุปัจจัยกิเลสชนิดไหนมาก็ไม่มาปรุงแต่งจิตให้เศร้าหมองได้ ถ้าจะเปรียบกับน้ำก็คือน้ำที่เราได้กระทำชนิดที่ว่า ไม่มีตะกอนอันไหนมาผสมกับมันได้ แต่เรื่องวัตถุชนิดนั้นมันทำไม่ได้มันก็ปล่อยไปตามเรื่อง เรื่องจิตก็ถือว่าอบรมทำให้เป็นอย่างนั้นได้ เป็นจิตที่หลุดพ้นจากการรบกวนของกิเลส ให้ถือว่าจิตมีธรรมชาติประภัสสร ถ้ากิเลสไม่รบกวนก็ไม่สูญเสียประภัสสรนี่จิตธรรมดาสามัญ มันก็ จะเศร้าหมองทุกคราวที่กิเลสมารบกวน ทีนี้พระพุทธเจ้าหรือใครก็ตามมีวิธีที่จะอบรมจิตกันเสียใหม่ เข้มแข็ง เก่งกล้าสามารถ ที่กิเลสทำให้เศร้าหมองไม่ได้ ก็เลยคงความเป็นประภัสสรไว้ ตลอดไป การอบรมจิต มีประโยชน์ยังไง ที่จิตเตจะอาโยโค เอตังพุทธานาสาสนัง การกระทำจิตให้ยิ่ง ยิ่งในที่นี้ก็ยิ่งชนิดที่จะไม่มีอะไรทำให้มัน เศร้าหมองได้ มันก็เนื่องกันไปหมดเนื่องกับสติเนื่องกับปัญญาเนื่องกับ สมาธิเนื่องกับวิปัสสนา ที่จะทำอบรมจิตให้มันเป็นจิตอันพิเศษขึ้นมา ถูกทำให้เศร้าหมองไม่ได้ต่อไป กิเลสอุปกิเลสไม่อาจจะเข้าไปเกิดในจิตนั้น ไม่อาจจะเข้าไปตั้งอยู่ในจิตนั้นรบกวนจิตนั้นได้ พูดง่ายๆจิตตามธรรมดาของมันนั่นไม่มีกิเลสปราศจากกิเลสมันก็ผ่องใส พอกิเลสเข้าไปก็เศร้าหมองถ้ากิเลสยาเข้าไปมันก็ไม่เศร้าหมอง นี่ทำโดยวิธีที่กิเลสเข้าไปไม่ได้ ด้วยการอบรมจิตสมบูรณ์ มันก็ไม่ต้องมีกิเลสไม่ต้องมีความเศร้าหมอง นี่เรียกว่าบรรลุธรรมะ ระดับสูงสุด คือจิตไม่อาจจะเศร้าหมองอีกต่อไป ก็ไปศึกษาเรื่องเศร้าหมองนะให้มันหมดว่ามีอะไรกี่อย่างเป็นอย่างไง ก็รู้วิธี ป้องกัน ไม่ให้เกิดโลภะโทสะโมหะ คือมันเกิดไม่ได้มากกว่า ในชั้นแรกเราป้องกันโดยสติ แต่เมื่อจิต มันสมบูรณ์อยู่ด้วยสติถึงที่สุดมันก็เกิดไม่ได้เข้ามาไม่ได้ สมบูรณ์ด้วยสติสมบูรณ์ด้วยปัญญามันไม่เกิดความยึดมั่นหรือจับฉวยอารมณ์อะไรสำหรับทำความเศร้าหมอง ซักข้อปลีกย่อยหรือรายละเอียดก็ได้ ถ้ามันยังข้องใจส่วนไหนอยู่ของปัญหานั้น
ถ้ายัง